อืม อืมจ้ะ อ๋อยอดแม่ โอ้ เบิ่ง โอ้สุดยอดเลย สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับมื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกัน มื้อนี้ก็ยังอยู่โคกผักหวานคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ก็ได้ ไปลุ้นนำกันครับมื้อนี้ว่าเฮาสิหมานบ่หมานส่ำใดเนาะครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮามีเพื่อนร่วมเดินทางแล้วเด้อครับมื้อนี้หลังจากที่หลายๆคลิปเนาะมาผู้เดียว มื้อนี้เฮาก็เดินทางมานำกัน คนแรกครับบ่าวดอนวิถีคนมักเลาะ
สวัสดีครับ
แล้วก็แม่น้องน็อตครับ
สวัสดีค่ะ
นี่แหละครับ มานำกันสามคนครับมื้อนี้โอ้เบิ่งหุ่นนะ เบาเก็บต้นนี่อย่างงามเลยครับ โอ้ยอดนะ
ดีแต่
สุดยอดครับ
โคกนี่ไฟยังบ่ใหม่นะครับโคกเนี่ย ครับ เขาก็สิรุ่นไปนำกันเนาะครับเพราะว่ามื้อนี้เป็นโคกใหม่เลยครับมื้อนี้เฮามาเจาะโคกใหม่เบิ่งว่าสิมีความหมานมาฝากพี่น้องหลายส่ำใดครับแต่สังเกตเบิ่งเฮาย่างเข้ามานี่ก็เป็นผักหวานตอน้อยๆครับเนี่ยเป็นต้นน้อยๆนะ บางต้นก็ออกแล้วก็มีคนมาเก็บแล้วครับเนี่ยจังซี่ ยอดบ่ทันได้ปงหลายเนาะครับเนาะเนี่ยยอดน้อยๆไปครับรุ่นนำกันเลยบ่เนี่ย ว่าสิหมานส่ำใดครับมื้อนี้ มาเบิ่งต้นแรกของเฮาครับ แตกยอดอยู่ แต่ว่ายอดบ่ ปานใดครับแต่ว่าก็พอได้เก็บได้เล็มอยู่เนาะ อืมทางนี้ก็มีอยู่ครับแต่ว่ายอดบ่ทันใหญ่ปานใดเนาะ อืมเบื้องต้นนี่ครับ อืม อืมยอดงามๆอยู่ครับ ใบขึ้นมาน้อยหนึ่งละ อืมตัวนี้เป็นใบมันละ อืม บ่มีคนมาเก็บบ่เป็นใบมันเลยครับ เนาะ อืม ต้นนี้ครับใบมันก็งามดีอยู่ครับนะสวยๆอยู่ หืมยอดนี่ไหม ต้นข้างกันตัวนี้ โอ้ มานวะโด เฮ้ยนะ เฮ้ย ปนใส่ไข่มดแดง หาไข่มดแดง ครับ เมาเจ็บอยู่พุ่น มาทางหลังอีกครับโอ้โห เป็นใบมันครับต้นใดที่เพิ่นบ่เก็บเนาะ สงสิหมานแน่เหรอครับเนี่ย เป็นใบมันอีกเหรอครับ อืมถึงแตกยอดน้อยๆครับเนี่ย เอาไปโลดเนาะ ครับยอดน้อยๆเขาถือเอาไว้มาเก็บที่หลังเนาะครับเนาะนี่ยอดจังซี่ครับ อืมต้นนี้ใหญ่ครับเดี๋ยวให้เพิ่นเอาไม้กาดขึ้นเลย เขาก็ดีเก็บเล็มเอาแต่ทั้งใต้นี่แหล้วเนาะครับเนาะบ่ขึ้นดอก นี่ครับพอได้เล็มอยู่ ครับทางถึง อ่ะทั้งไป ครับเอาแค่ยืดถึงนี่ละ อ๋อดวงต้นนี้มั้งครับพุ่นอ่ะถึงถึงพุ่นอ่ะ โอ้ ขึ้นเอาได้บ่ล่ะเนี่ย แต่ว่าสิเก็บทั้งใต้นี่เนาะก่อนเนาะครับเดี๋ยวมึง ดึงลงมาก่อน เดี๋ยว ตอนนี้เขาก็ย่างเลาะมาเรื่อยๆเนาะครับ เพราะว่าเป็นไม้ใหม่ มื้อนี้เขามาเลาะเบิ่งครับให้พี่น้องเบิ่ง เป็นป่าไฟใหม่แต่ว่าก็ใหม่โดนเติบแล้วล่ะครับ เขาก็สิย่างเลาะไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะเพราะว่า เขาบ่ฮู้เลยครับโคกนี่ว่าสิมี <laughs> ผักหวานเป็นต้นใหญ่ต้นน้อยต้นจังใดเนาะ นะครับแต่ตามที่เขาเห็นเนี่ยครับนะ มันก็เป็นต้นประมาณนี้แหละครับเนี่ย แต่บ่บ่ทันได้แตกหลายครับเนี่ยพวกก็สิเริ่มแตกเนี่ย เป็นจังเสียครับ เขาก็สิบ่ได้เก็บเอาเนาะครับ โอ้ต้น มีอีกอยู่ จ้ะครับเบิ่ง บ่ทันได้แตกปานใดครับ นี่ บ่ได้เล็มอยู่ครับต้นนี่ เบิ่ง เขาก็สิคอยเล็มเอาน้ำต้นจังซี่ล่ะเนาะครับ พอได้เล็มอยู่ น้อยหลายก็สิบ่เอาครับเอาแต่ ที่ยอดมันพอเอาได้เนาะ มื้อหน้าเขาก็จังมาเก็บไหม ช่วงนี้ก็สิได้ ลงคลิปผักหวานเรื่อยๆล่ะครับช่วงนี้ ช่วงล้อเห็ดออกเนาะ มีพี่น้องเขาสอบถามเข้ามาอยู่ครับว่าเห็ดบ้านลูกจ้างบ่ทันออกบ่ยังบ่ทันออกเลยเด้ครับ เนี่ยยอด เบาดอนอยู่ทางเทิงพุ่นนะครับคอยเล็มไปเนาะโอ้เบื้องต้นนี่ครับบักยางสูงเลยเดี๋ยวสิให้เบาโหนลงมาให้ <laughs> พนักงานโหนลงมาโหนลงมามาอีกมาอีกเออมาโอ้เอาเก็บเอาครับบันเนี่ยเอ้ยปาดยอดแม่โอ้เบิ่ง
กำลังเลย
อันนั้นเป็นใบมันเหมือนเหรอบ่าวได้บ่เก็บเบิ่งไหม
แก่แล้ว
บ่คือละเอาได้ซ้ำนี่ละเนี่ยยอดงามๆอยู่ครับเบิ่งโอ้สุดยอดเลยแจ๋วอืมอืมจ้ะนี่ยอดน้อยๆบ่เอาครับเอาไว้สามารถเก็บรอบหน้าพุ่นน่ะ อืมครับอยู่ทางถึงจ้ะ มึง พุ่นครับอยู่ทางถึงพุ่น มันสิเอาถึงเนี่ย โคกนี่ยอดบ่ใหญ่ปานใดครับเบิ่ง แต่ว่าก็งามอยู่อ่อนดีอยู่ ครับ คนมาเก็บอยู่เรื่อยครับโคกน่ะ อืมเบิ่งครับ คนมาหาผักหวานคือกันพู้นน่ะ เพิ่นก็มาเฮาก็มาคือกันครับ หากินนำกันไปแบ่งๆกันไปเนาะ มาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเฮาเลยครับมื้อนี้นี่ครับเบิ่งของเฮาก่อน ของเฮาก็อยู่หน้ารถนี่โอ้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับเนี่ย ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ มื้อนี้มาสำรวจโคกใหม่ แต่ว่าเป็นโคกเก่าเพิ่นครับมื้อนี้ก็ได้โคกใหม่สำหรับเฮาอยู่แต่ว่าโคกเก่าสำหรับเพิ่นเนาะ เฮามามื้อนี้คนก็หลายครับคนเต็มโคกเลยเบิ่งของบ่าวแล้วครับบัดนี้บ่าวเป็นไง โอ
เติมค้รับ
ของบ่าวก็ อย่างหลายเลยครับปุ่นน่ะ โอ้โชว์ดู โอ้ โอ้ ยอดอวบๆงามเลยมือแรกเป็นไดบ่าว
โอ้เป็นการมาเก็บมือแรกเป็นการมาเก็บผักหวานมือแรก
มามารอโคก
ถือว่า สุดยอดเลยครับได้ซ้ำนี่โอ้
ก็ถือ
ได้ผลเกินคาดเนาะ
ผลเกินคาดที่ดอก
ก็ถือว่าหมานคักอยู่ขนาดคนหลายๆเด่นบ่มื้อน่ะ
แม่นครับโคกนี่ว่าน่าจะเป็นไม้ลับดอกเพราะว่าน่าจะเป็นแบบ เขาเจ้ามาเก็บประจำแล้วเนาะแล้วแต่จังหวะไฟสีซบมันแตกยอดละ
เด้อ แม่นครับตลาดเพิ่นก็มาเก็บนะครับมันเป็นพื้นที่ของผมซี้ให้เบิ่งบ่ครับมันเป็นแม่นมืดเด้ครับนะมาพี่มาพี่ครับยาวมาเลยเขาเขายาวแล้วก็ ฝั่งนี้ไฟใหม่ครับฝั่งนี้ไฟบ่ทันใหม่ครับนี่พี่ละไปพี่ละนะครับเนาะ จังใดก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งใหม่เนาะครับเพราะว่าเฮาก็สำรวจโคกไปเรื่อยๆเพื่อสิมีหมายหลายๆแล้วก็สิได้ลงคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเรื่อยๆครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ล่ะครับพบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปครับกลับบ้านเฮาครับบัดนี้ทางกลับบ้านเฮาหัวละ
แม่นบ่ล่ะถือค้างบ่ล่ะ
แม่นนี่ทางแล่นไปนี่แล่นแล่นแล่นไปนี่ละ
เขาขนาด